ท่านสาธุชนพุทธบริษัทนรรดาญ,ญาโยมบริษัททั้ตตงหลายแล้พื่อนพิสุทธสมันเนรสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าอยยี่สิบเจ็ดอยู่กวันสิบเจ็ดสิบแปดความจริงผมพูดมาตั้งสามหน้าแล้วพอกว่าผมว่าวันที่สิบเจ็ดเป็นความจริงไม่ถูกนะ มันเป็นวันที 18, ่สิบแปดกรกฎาคมสองพห้ายเจ็ดตอนนี้ก็เป็นหน้าที่สี่ว่าโย์แห่งการเจริญมโนยิธิความจริงเวลานี้ทางคณะสงฆ์ได้ประกาศให้ทุกวัดเจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมถะวิปัสนาเขก็ได้เป็นการเจริญสมาธิแต่ความจริงผมก็ดีใจที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสมปราราศาผมทำก็มาพมันแล้วเป็นสิบสิบปีหลังจากที่หลวงพ่อปานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดๆเออ <c oughs> ผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดะ และเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเท่เป็นเป็ดไทยบินไม่เก่งร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะเตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผมผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน,น้อยๆที่มันได้จากมโนยิธิแม่แนะนำบรรดาเพื่อนบิสุสมันเนนแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ความจริงได้วิชาสามหรือว,ว่าด้านมโนยิตินี่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบปีญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่าผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อแดยเฉพาะสุขด้านสุขวิปัสสโกญาติโยมสนใจมากผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขภาวะเสโกผวกก็แนะนําได้สุขภาวะเสโกญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิชโชคนกก็แนะนําได้ตีวิชโชญาติโยมพอพวกไหนต้องการชละปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ผุสอนได้แต่มโนยิธิแบบเป็ดๆเ, <c oughs> เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้ด้วยกำลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอ,เอากายในไปผมก็ดีใจชื่อกว่าคณะส์จะฝนส่วนคณะสงฆ์จะแจ้งมานี่ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สิบปีก็ลงความว่าผมก็ดีใจที่นณะสงฆ์ได้เห็นชอบด้วยคำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสมัมมนาพระสังฆาธิการผมก็บังเอิญได้รับการแต่งแต่งเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกแล้วไม่กี่วันความจริงตําแหน่งนี้พโยนทิ้งมาทิ้งแล้วและตำแหน่งต่างๆที่พึงได้พโยนทิ้งหมดผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบังเอิ่นมาวัดผมสร้างผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะแต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้างเดิมทีเดียวออวบสามมีเจ้าวาดองค์เดียววัดก็มีแต่สุดสมมาตางดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธโลกก็หมดไป ไฟก็ตีดีๆก็หมดไฟก็ตีดีๆก็หมดไปของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมดก็โลงควางว่ามมนมีสภาพจะถึงสภาละร่างอยู่แล้วผมก็โนเดโดเดมาจมเรื่องทราวแต่ว่าเอินญาติโยมมาสนับสนุนที่แรกก็ี่ายาทำนิติหน่อยแล้วก็เปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้น แต่มาญาติโยมหลายท่านแต่สนับสนุนเอาฝ้ตังมาให้เนี่ยผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขโมยเงินเขานี่ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังจะไมรู้จะวางให้ใครดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาติโยมพุทถบริษัตวผมก็พลอยตกรกไปด้วยที่แรกก็ตัดสินใจว่าทําแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไป ในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้คำว่าสู้เนี่ยไปไปสู้ไปตีใครสู้กับพลงังศรัทธาข้ามดาญาโยมพุทธบริษัทเอาไงก็เอากันวัดนี้ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้อาศัยมโนยิธิช่วยนะอาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีหลายวัดที่พระท่านฝึกไป มีคนเข้าไมา่แจ้งให้ทราบว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้มาฝึกไปจากหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริง,รงๆวัดคนท่านสง่างามคนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพราะกรรมฐานเป็นปัจจัยนี่ระบรรดาเพื่อวิสุสมณีผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมาธรายก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉันเพราะจิตถ้าสะอาดพวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธจเจ้าได้เฉพาะอย่างผมก็ไม่สะอาดสเสอร์หน,น้าก็ลูกพเลื่อนเลื่นเมื่อจิตคงจะไม่มีสภาพจิตจะแจ่มใสเป็นดาวเปลียไกพลิกถ้าจิตเป็นดาวปลียไกลพลิกเป็นไปจิงพออระอรหัน ผมก็ไม่รู้ไอจิตก็ผมผมไม่เคยสนใจจิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมดเมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับเลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทยลูกศิษย์พลเอกทนทองสุวรรณทัศนนั่นแหละปรากฏว่าผม เราปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้รอปับทันทีดินชื่อปับอันดับแรกใช้เจโตไดยานก่อนดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไงดูไปดูมาจะเรียว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเวลานี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดเทศ เป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจออพระสำคัญเขาพระโอนี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปับ๊บผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โหโหอนี้ประวัติเบื้องหลังใช่ตีตางสียานยาวเหยียดยาวนี่ไม่ยช่ไม่ใเลวเหยียดนะดีเหยียดแต่บวชมาทุดดงตลอด เวลาที่ใกลาา้ภาษาที่ไหนขอจำขอสสยวัดจำภาษาพอลึอกออกภาษาแล้วก็เดินทุดงต่อไปและกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมากความจริงเวลานั้นผมยังนมอยู่แล้วก็ผมยังเป็นเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเ,เดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินก็จะทนจะลม้ม ไปดูใจถึงกะปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีมืดตื่อเลยอันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมั่นรือว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทันอารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆมาเมื่อไรใครเขานึกอะไรมาในี่ใครจะรู้นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปั๊บหันมาเลยยิ้มท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูด คนเรามันก็แปลกนะไอ,อคนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บงังมันไม่มีทางไม่มีทางจะจะ,จะทํากันได้คําว่าคาไม่ทำมันได้หมายความรู้ไม่ได้แนนฉันจะปิดเท่านี้ผมชื่นใจผมกราบได้ทันทีกราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆอาการเก่งอย่างนี้ตามสนนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหกเข้าใจว่าจะเป็นไปิเสมิทย,ยาญาณเมอคุยกันอยู่แท้ๆก่นต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีแล้วหันมายิ้มเลยนี่เก่งจริงๆความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะในกรุงเทพก็มีอย่าไปนึก,กว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเยอะจ้ะ จะไปชนพระดีตายแต่ความจริงพระดีท่างไม่โอทงนะเราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมด,ดาธรรมด,ดาดีไม่ดีจะคิดว่าไอ้ลุงตาถุยถุยโนี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะเพราะผู้นี้ถ้าไม่มีอะไรท่านไม่มีอะไรจะอดเพราะความจริงมหาเศรษฐี จะนำรับมหมาศารไปอวดขอทานมันก็ไม่ได้มีประโยชน์และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่งนพระดีๆก็เหมืนกันที่ผมเข้าไปท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไมั้ยเพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทานขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวกระจุง้งกระจิง้งไอ้เป็ดเดิดปอแปะปอแปะ ใน้ไปชนกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่ใจอวดท่านก็เลยเก็บเงียบทําให้คนไม่มีอะไรนี่เป็นความดีของท่านเราดีไม่เท่าท่านท่านก็ทาตัวลงมาเป็นความดีที่ควรจะบูชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาทางราชการมั้งเห็นพระท่านว่านะพระนานบอกว่าทางราชการคอพระอบรมศีลธรรม แต่ความจริงเรื่องบรมสินธรรมนี่นี้มนต์ผมไปที่ไหนผมไม่ไปคราบรรดาเพื่อนพระสศ์สมเน็หลายวัดที่บอกผมไปโพธินที่นอนโพธินที่น่าให้บอกเลยครับผมไม่ไปแน่นอนถ้าึืนไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์โทษก็เกิดกับผมด้วยนะั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้ว เวลาจะพักจะพ่อนก็ไม่มีเวลาไปถึงนหะนที่ไหนั่งแกล้วรอถึงเวลาพูดคนแล้วก็นั่งแกล้วอีกไม่มีเวลาพักผ่ออันนี้มันไม่ไหวจริงๆแต่อีกเบ์การหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยี่สิบปีไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลย ไปแค่ทีไรก็แขนนั้นไปทีไรก็แขนนั้นไปไ,นนไป,ไปมาเป็นกลายแล้วเป็นรับจ้างเทศไปรู้บางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศไปเทศเอาเงิน <c oughs> ผมก็เลยท้อใจไม่เกิดประโยชน์เกิเลยว่านั่งคิดใหม่ว่าทำยังไงเนาะเจ้สนองคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ กลับมาใหม่มาว่า,เ,าเรื่องพระกรรมฐา,านจึงมาพิจารณาด้านสุขภเวะสกผลน,น้อยอีกญาติโยมทําได้ญาติโยมไม่เจอคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่านีนนนนน้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริงแล้วก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริงก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสามแล้วก็มโนยิทธิ ที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลก,กีเป็นสมาธิตำ่ตำๆความจริงไม่ถึงฌานสองในวิชาสามนี้ขึ้นในอุปจารสมาธิ <c oughs> ยังไม่ถึงฌานสมาบัติก็ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมเป็นเป็กน่จะไออีกแล้วไปไปมาก็ไม่จับได้แล้วสองในวิชาสามยมเอาไม่ได้อีก หาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบไปสั่งพระพุทธรูปอภูรูปเพ่งพระพุทธรูปดูพระแก้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีกไปไม่รอดไปไม่รอดท่ายัางไงหันมาจามับมโนยิธิเถอะมโนยิธิตามก,กําลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่เพราะต้องใช้กําลังมากใช้เวลามาก ไม่เหมาะกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทและก็ไม่เหมาะกับพระที่บทใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทางให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบกนนาน,านที่การฝึกโมโนโยธิธิมีประโยชน์แบบไหน มนโนยิทธิที่เป็นจุดบังคับจริงๆถ้าญาติโยมบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคนมีบางรายให้ไปแล้วศูนย์ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครศสอนอันนี้เราก็ไม่ติกันเพราะอะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกําลังต่ําแค่นั้นเราจับโยนเขาไปที่สูงยอดไม้ท่านก็นหลน่นบางลายทําไปได้แล้วไปปล่อยเฟือไปบอกไปที่บ้านมันไม่สว่างสวัยคือว่าไม่สามารถจะทําให้แจ่มใสมันเมืออเมื่อม่อยู่ที่วัดอันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านท่านไปทำสิ่งขาดตามเดิมท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ ปฏิบัติอยู่ที่นี่ถนาาัษาความดีไว้ได้สภาพของจิตเราสัมไสอารมณ์ยังเป็นโลก,กีวิสัยเี่มันไม่สรงตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ดีมากเพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของโมโนยิธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงฆ์ขอร้องมามโนยิธิจริงๆที่จะใช้ทรงตัวฟังตามนี้นะ ญาโยมพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนมิสุสมณเณรที่นั่งฟังก็ดีพร <c oughs> ว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสดมาอ่านกันว่าพระุทธเจ้าทรงตัดไว้อย่างไงผมเล่าโดยย่อยๆ,ๆสำหรับด้านสกเกต็ตพระพุทธเจ้าพูดไวยมากผมยอเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาขคงขยียเลย สองไม่โอโอดสามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สี่ไม่แล้วไม่ถือตัวเกินไป <c oughs> เอาย่อๆเท่านี้อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสเก็ตยังไม่ใหญ่โตเข้าไปเกาะสะเก็ตนิดๆของพุทธศาสนาอันนี้ต้องสเก็ต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็กาะสะเก็ดไม่ได้ไม่ต้องไปดีวดูต่อไปแล้วญาติโยมที่รักษามนุษธยิ่ไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดีและอันดับที่สองการเข้าถึงเปลือกพระพุทธเจ้าทรงตรัสวันหนึ่งเราต้องไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามว่่ย,ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว อรมความเราจะรักษาสินให้คคบร้ทนแจ่มใสแหลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็งสามารถระง,งับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดาตามที่เราต้องการนิ่วณ์กับปฐมฌานนี่เป็นศัตรูกันถ้าขณะใดอรารมณ์นิวรณ์นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั้นกำลังเสมาธิจะสลายตัวทันทีเวลาใดที่จิตสงับจกนิวรณ์นิวรณ์ไม่โฟสงบเวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีไว้กันโดยไม่ต้องภาวนาไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิวรณ์ไม่โฟขึ้นปฐมฌานก็มาถ้านิวรณ์มาปฐมฌานก็ไปแลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ แล้วเปการต่อไปอาการที่จะสรงตัวมีความแจ่มใสของจิตจิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใดและมีสภาพไปผิดแจ่มใสด้วยนั่นก็คือพอมิหารสี <c oughs> พอมิหารสีก็หนึ่งเมตตาความรักมีความรู้สึกไปเสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอด้วยตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไม่ไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งเราไม่มีรวมความร,ารักเขาเป็นวิธีดีสําหรับเขาถ้าโอกาสมีเราจะเกือ้อกูลเขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงทําเราจะไม่อฉาดเสยียใครเมอบุคคลอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วยใครเพียงพรำเราไม่ซ้าเติมระวงังเฉยระวงังเฉย อารมณ์อย่างนี้บรรดาทรานพระบริษัทพรอมิหารสีนี่ถ้าไว้จำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ทานการจาค้าก่อสมบูรณ์แบบแล้วก็สมาธิก็ตัางมั่นวิปัสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยือกเย็นก็เป็นกําลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จ,จิตจะสะอาดตลอดเวลาจิตมีความเยือกเยน็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลาต้องการจะรู้อะไรชึ้นมาแล้ง,งับในวันปั๊บเดียวมีความรู้สึกจิตแจ่สใยสะอาดทันทีทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกีฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลัง อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททํทำได้ดีมากเยอะรักษารมทั้งหมดนี่ว่าคำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่องค์ทรงสอนแปลว่าเปลือกความดีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททํทำได้เยอะจริงๆรักษาไวด้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเย็นมีความสามัคคีกันมีศรัทธาภาษาธาดีสอ แล้วต่อไปปปเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกระพีการลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการลึกชาติแบบเป็ดๆเ,เขาก็ทำกันได้บรรดาท่านเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายบานท่านฟังแล้วยะโอโตริมนุสธรรมหาก็หาไปเถอะแต่อย่าลืมว่าคนก็ทำได้เวลานี้เวลาฝึก ครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเองผมอาจจะเป็นเพียงประธานนอนประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานนิโกติบ้างาที่หายใจครอกครอะความท้ายอย่าตายบ้างบางทีก็นั่งงงเงียงงเงยอย่างเวลาเมื่อสองวันนี่วันกับวันนี้งงเงยบอกไม่ถูกวันที่ยี่สิบเจ็ดเออขาโทษวันที่สิบเจ็ดกันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดมันจะทรงตัวไม่ไหว วันที่สิเจ็ดกรกฎาคมชาวสามพรานมาเจ็ดสิบคนกว่าลงรับไม่ได้แขกมันไม่ไหวจริงๆทรง,งตัวไม่ได้วันที่สิปนี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นททาจะไม่ไหวอังไม่กันเวลานี้ก็เลยต้องนอนพูดสบายพูดมันไปอย่างนี้ถ้าเมียตายไประหว่างธรรมะก็ยอม อันนี้ประโยชน์ใหญ่สำหรับปุปภิริวาสานุติยานกันรลชชาตญาติโยงก็สามารถทำกันได้อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ดต้องเสร็จคงจะไม่เหงหงแต่ก็ดีไม่ดีู้องเสิ์อาจจะเป็นหงก็ได้อย่างท่านโลลุทายีท่านไม่เอาไหนจะสามารถแนะนําให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีเขาไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพระเจ้า แต่วาบางรายท่าขา็ทำเขาเปิงไปเหมือนกันสำหรับท่านโลลุทายีถ้าไม่ใช่เป็ดท่ันเป็นฮันอย่างท่านจักรูบานท่านจักกุบานนี่ท่านเป็นวิสัยสุขวิวรสโก <c oughs> แต่พระที่อยู่กับท่านได้เป็นสมิทายานกันเป็นแถวเนีย่ยถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษย์จะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ กรูปเป็นเป็ดลูกศิษย์อาจจะเป็นหงทองก็ได้ฉะนั้นผมก็ในขั้นอัคถาตาโรตถาคตากา,า,การ,รประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ขบัญดาญาโยมพุทธบริษัทแต่เพิ่มเป็นส่สมเนผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเองผู้รับฟังอาจจะทำได้ดีกับผู้บอกเยอะแยะไปทงเทไป เป็นอันว่ากับพี่ในพุทธศาสนาญาโยมก็สามารถท่งตัวได้ต่อมาแก่นจูตูปาปาทิยานหรือทิพย์ุยานท่านก็ทำกันได้กันอีกแล้วต่อมาประจุปรนังสยายก็ดีอธีตังสยายก็ดีอนาาขังสยานก็ด,ทยยกดีท่านทำกันได้ดีมากดีจนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรกเนี่ย เป็นพระช้างซีดอสะด้วยแล้วก็อัปลกันบ้างอเวจีบ้างแล้วก็ไปเจอพระในปัจจุบันเนี่ยใกลไกลในสวรรค์บ้างพรม,มโลกบ้างเลยพมไปบ้างทําให้กําลังใจญาติโยมพะโดยสัตว์มั่นคงในความดีแล้วก็สดหดหูทอดถอยในความชั่ว จะลืมว่าทุกคนยังเป็นปุถุชนยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีว่าพลาดเป็นปกติคําแนะนําที่ให้แนะนําไว้เป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งทุกคนยังอย่าลืมความตาย <c oughs> แล้วตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ตายศูนย์อีกศาสนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหน ยินเสียงทางวิทยุบงังโทรทัศน์บงังหนังสือบงังตายแล้วสูนตายแล้วสูนก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปทำหนีท่านเมื่อท่านจะสูนก็เป็นเรื่องของท่านสูนพวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่สูนเราไม่สูนเพราะว่าเขาได้อตีตังสียานถอยหลังปกปิวาสัญญาณถอยหลังเขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระ หลายสงไขยกับเขาก็ยังไม่สูญอน,นาคาตังสิญญาาย,ยานบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นได้เพื่อพิสูุสมเดน็นสามารถพิสูจน์พระท,ที่ใหญ่ใหญ่โดยฐานะคือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่าอันดับไหนก็าตามว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบ แล้วปัจจุบันสยานไปชนกันในนรกเลยเราสามารถคุยกันได้รู้ปฏิบปทาความชั่วเ <c oughs> มื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัวว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้อันนี้ก็ต้องเปนายทัตังสยานพิสูจน์ตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีก ตอนนี้ระบรรดาเพื่อนมิโซสมณรเป็นเหตุบรรดาพระก็ดีคารวะก็ดีที่เขาได้แล้วก็มีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่ม hm ั่นคงนะที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปนะไม่ได้เรื่องอะไรบางทีมาคืนเดียวไปไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาเดี๋ยวเดียวจะได้อะไรแล้วก็มาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี่ผมไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริงแค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันมันเป็นของไม่หนักชีวิตท่านท่านชีวิตท่านจะอยู่ไปน,นานที่เวลาว่างห้าวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจถ้าใครมาอยู่เพื่อจู่ปฏิบัติสามสี่วันห้าวันถึงเจ็ดวันผมสนใจเป็นีพิเศษบางทีผมป่วยแค้สบายผมคลานตุ่มเตรียมตมเตียมไปให้กำลังใจ ลงไปสอนเองให้กำลังใจคนท่างนี้ท่านดีนี่ระบรรดาเพื่อเป็นโสสมนเองแล้วก็วัดหลายวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปทําไม่วัดเจริญรูงเรียงเ้าคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎข้้งบนรู้ผลข้้งบนรู้ผลข้้งบาปเขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางในการทำความดีอันนี้เป็นอนุวา ประโยชน์เขาโมโยยิธินี้ประโยชน์ใหญ่มากทําให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในแด่เขตแดงของความสงบสุขแล้วก็ปลดเลื่องความทุกข์คือไม่ทาความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นเอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเหื่อเพื่อนพิสุทธิ์สมณีทั้งหลายท่านยานบอกหมดเว,าวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนสำหรับประโยชน์ถึงการเจริญโมโยยิทิก็หยุดจะียงท่านี้ขอความสุงสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรนดาเถพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสด,ดี